ให้เราเนี่ยทำตัวเหมือนก้อนหิน เวลาก้อนหินเนี่ยเราเอายัดเข้าไปในปากแล้วเคี้ยว ระหว่างหินกับฟันอะไรแตก ฟันแตกใช่ไหมถ้าเราทำตัวเป็นก้อนหินมันเอาหินไปเคี้ยวฟันมันหรือฟันเราแตก ฟันมันแตกใช่ไหมอุปมาเปรียบเหมือนคนที่ด่าทอต่อว่าเรามันกำลังทำลายตัวเองอยู่ไม่ใช่มันกำลังทำลายเรานะเจตนามันทำลายเราเพราะมันกำลังด่าเราทิ่มแทงเราด้วยวาจาหอกปากอาฆาตพยาบาทมาดร้ายเกลียดชังเราให้เราเนี่ยล่มจมลงไปต่อหน้าต่อตาแต่ถ้าเราทำตัวเสมอก้อนหินแล้วมันกำลังบดขยี้หินอยู่ คนที่ชิบหายคือใคร คนที่มันเป็นคนชิบหายนะพระเจ้าจึงบอกว่าอย่าไปบริโภคร่วม คำว่าบริโภคร่วมในสมัยพุทธกาลเนี่ยพระองค์ทรงบอกว่ามีพราหมณ์คนหนึ่งมายืนชี้หน้าชี้หน้าชี้หน้าด่าพระเจ้าด่าสาเสียเทเสียได้ด่าเละเทะพระเจ้านั่งเงียบไม่พูดอะไรจนพราหมณ์เนี่ยด่าจนพอใจด่าจนเหนื่อย พราหมณ์เนี่ยก็เลยหยุดสงบนิ่งลงพระพุทธเจ้าก็เลยถามพราหมณ์พราหมณ์การที่เธอด่าเราอยู่ขนาดนี้ปกติแล้วเนี่ยเราถามเธอหน่อยเวลาเธออยู่บ้านเนี่ยมีใครไปหาไปเยี่ยมเธอเนี่ยหาที่บ้านบ้างไหมพราหมณ์บอกมีสิคนไปเยี่ยมหาเรามีเยอะแยะเราเป็นพราหมณ์ที่มีชื่อเสียงเป็นพราหมณ์ที่มีวรรณะสูงคนนับถือศรัทธามาก พระเจ้าเลยถามต่อไปแล้วเวลาที่มีคนไปเยี่ยมเธอเนี่ยเธอทำอาหารจัดไว้ต้อนรับเขาไหมพราหมณ์บอกจัดเลยมันเป็นธรรมเนียม มันต้องมีการจัดอาหารไว้ต้อนรับพระพุทธเจ้าเลยถามพราหมณ์ต่อว่าถ้าเธอจัดอาหารไว้ต้อนรับแขกเหรื่อของเธอแต่แขกเหรื่อที่มาเยี่ยมเธอเนี่ยเขาเนี่ยไม่ได้เอาอาหารเหล่านั้นเนี่ยกลับไปด้วยและไม่ได้กินอาหารเหล่านั้นอาหารนั้นจะยังคงเป็นของใคร พราหมณ์ก็ตอบเอาอาหารก็ต้องเป็นของเราสิเพราะเราเป็นเจ้าของบ้านไม่มีใครกินก็เป็นของเราต่อไป พระพุทธเจ้าเลยบอกว่านั่นแหละพราหมณ์อาหารของเธอยังคงเป็นของเธอถ้าเช่นเดียวกันกับคำด่าที่เธอกำลังด่าเราอยู่นี้ถ้าเราไม่บริโภคร่วมกับคำด่าของเธอคำด่านั้นก็ยังเป็นของเธออยู่ต่อไป พระเจ้าบอกว่าเวลาใครด่าเรามาอย่าไปบริโภคร่วมในคำด่ากับเขาเพราะไม่งั้นไงเราจะรับผลของการบริโภคอาหารนั้นด้วย ถ้าคำด่านั้นเป็นยาพิษที่ทำให้เราตายถึงหรือถึงซึ่งความทุกข์เจียนตายถ้าเรากินร่วมกับเขาเราตายกับเขาไหม ตายด้วยกันใช่ไหมดังนั้นวิธีการที่เราจะไม่ตายแบบเขาคืออะไรเขาด่าเรามาอย่าไปด่าเขากลับ มีคุณธรรมจริยธรรมที่เรียกว่าสังเลขธรรมเครื่องขูดเกากิเลส เขาด่าเรามาเราจะไม่ด่าเขากลับเขาเกลียดเรามาเราจะไม่เกลียดเขากลับเขาทำร้ายเรามาเราจะไม่ทำร้ายเขากลับ ทำตัวเสมอแผ่นดินแผ่นน้ำไม่หวั่นไหวต่อสิ่งใดที่เขากำลังด่าทอต่อว่าจะคิดจะทำร้ายเราอยู่ไม่หวั่นไหวต่อสิ่งเหล่านี้ดังนั้นถ้าเราสามารถทำได้เป็นผู้ครองสติด้วยความเมตตาสงสารไม่เบียดเบียนเดือดร้อนต่อเขาด้วยการใช้วาจาทิ่มแทงเขาด้วยหอกปากเราจะเป็นคนที่ดีมากการรักษากุศลกรรมบท10ที่อาจารย์พูด